สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Eurocopter Tiger Attack Helicopter หรือที่หลายคนเรียกกันว่า ไทเกอร์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในตอนนี้เลยครับ มาเริ่มกันที่ภายนอกของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ Eurocopter Tiger สองพันยี่สิบห้า ยังคงดีไซน์รูปทรงที่เฉียบคมและมีความล้ำสมัยตามแบบฉบับของเฮลิคอปเตอร์จู่โจม แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการปรับปรุงในเรื่องของวัสดุภายนอกให้มีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแกร่งทนทานด้วยการใช้คอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียม ตัวใบพัดถูกออกแบบให้ลดเสี่ยงการหมุนลงเพื่อลดการตรวจจับจากศัตรูนอกจากนี้ยังมีการเสริมเกราะรอบตัวเครื่อง เพื่อให้สามารถต้านทานการโจมตีจากอาวุธเบาและจรวดขนาดเล็กได้ดีขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Eurocopter Tiger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบ Turbomezza เอ็ม ที อาร์ สามร้อยเก้าสิบ Enhanced รุ่นอัปเกรดที่ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าต่อเครื่องยนต์ทำความเร็วสูงสุดได้กว่า สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินต่อเนื่องได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงด้วยระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยมีเรดาร์และกล้องอินฟราเรดรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาทำให้สามารถตรวจจับศัตรูได้ในทุกมุมมอง แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศแย่ อีกทั้งยังมีระบบช่วยควบคุมการบินอัตโนมัติที่สามารถประมวลผลแบบเรียลไทม์ช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ด้านอาวุธ Eurocopter Tiger สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงความน่าเกรงขามเช่นเคยครับโดยติดตั้งปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร ที่ด้านหน้าลำพร้อมระบบเล็งอัตโนมัติสามารถหมุนตามเป้าหมายได้อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งจรวดนำวิถี Hellfire Spike หรือ Mistral รวมถึงจรวดไม่ได้นำวิถีขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายภาคพื้นดินและเป้าหมายทางอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูกันที่ภายในห้องนักบินบ้างครับภายในถูกออกแบบใหม่ให้รองรับระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสเต็มระบบทั้งสำหรับนักบินและนักบินร่วม พร้อมด้วยหมวกนักบินที่มีระบบ เอช ยู ดี Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญต่างๆแบบเรียลไทม์ลดการละสายตาจากสนามรบพื้นที่นั่งในห้องนักบินมีความสบาย และสามารถปรับระดับให้เหมาะสมกับนักบินแต่ละคนได้ดีขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายในเรื่องของราคานั้น Eurocopter Tiger Attack Helicopter สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีการเปิดเผยราคาขายแบบเป็นทางการในเชิงพาณิชย์เพราะเป็นเครื่องบินทางการทหาร แต่จากการประเมินเบื้องต้นราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องหรือราวๆ สองพันสามร้อยถึงสองพันหกร้อย ล้านบาทไทย ทั้งนี้ราคาสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ขึ้นอยู่กับสเปคของระบบอาวุธและอุปกรณ์เสริมที่แต่ละประเทศเลือกติดตั้ง สำหรับใครที่สนใจในเทคโนโลยีทางการทหารหรืออากาศยานจู่โจมรุ่นใหม่ๆ ต้องบอกเลยว่า Eurocopter Tiger สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะและระบบอาวุธที่ครบเครื่องพร้อมลุยในทุกสถานการณ์การรบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ